สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพอดแคสต์ทุกท่าน ใน สาม อี พี ที่แล้ว ดิฉันได้พูดถึงวิธีการพัฒนาตนเองไปแล้วทั้งหมด สิบแปด วิธี ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความต้องการเลยค่ะ หากใครยังไม่เคยฟังสามารถกดรับฟังได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะคะ และ อี พี นี้เราก็จะมาคุยกันต่อค่ะ ว่าจะมีวิธีใดบ้างที่จะช่วยให้เราพัฒนาตนเองได้อีกค่ะ เรามาเริ่มกันที่วิธีที่ สิบเก้า กันเลยนะคะ นั่นก็คือการฝึกมองโลกในแง่ดี ในชีวิตคนเราย่อมต้องมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีผ่านเข้ามากันทั้งนั้นค่ะ แต่การฝึกมองโลกในแง่ดีเป็นทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ที่จะช่วยให้คุณมีมุมมองต่อโลกที่เป็นบวกและมีความสุข วางความทุกข์ได้ง่ายขึ้นค่ะ การฝึกมองโลกในแง่ดีทำได้โดยการมองหาข้อดีในปัญหาที่เกิดขึ้นเช่น หากคุณทำกระเป๋าสตางค์หาย แน่นอนค่ะ ว่าคุณต้องรู้สึกทุกข์ใจ ซึ่งเป็นปกติของมนุษย์เรา แต่หากว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วแน่ๆ คือทำอย่างไรก็หาไม่เจอ เราจงมองหาข้อดีของปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ คือต่อไปเราจะได้มีความรอบคอบ ระมัดระวังมากขึ้น หรือถือเป็นโอกาสในการถ่ายภาพบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ใหม่ บัตรจะได้หมดอายุช้าลงด้วย หรือเป็นโอกาสที่เราจะได้ซื้อกระเป๋าใบใหม่เสียที เป็นต้น ในช่วงแรกอาจจะไม่ง่าย แต่ถ้าคุณฝึกบ่อยๆ คุณจะมองโลกในแง่บวกได้ง่ายขึ้นค่ะ วิธีที่ ยี่สิบ เรียนรู้ภาษาใหม่ๆ ในโลกที่ทุกวันนี้ถูกเชื่อมต่อด้วยอินเทอร์เน็ตผู้คนทั่วทุกมุมโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้เราจะมีภาษากลางที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฮินดี แต่ก็มีอีกหลากหลายภาษาบนโลกใบนี้ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ การเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ เป็นการเปิดประตูสู่โลกกว้าง ให้คุณได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและมุมมองที่แตกต่าง การเข้าใจและเคารพในความหลากหลายทางวัฒนธรรม จะช่วยให้คุณเติบโตทั้งในด้านการทำงานและการใช้ชีวิต การมีทักษะทางภาษาจะทำให้คุณมีเสน่ห์และเป็นการเปิดให้โอกาสต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตได้ค่ะ มาต่อกันที่วิธีที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ นั่นก็คือฝึกการให้อภัย ขึ้นชื่อว่ามนุษย์แล้วไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดในชีวิตค่ะ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เมื่อมีใครที่ทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ แน่นอนว่าคุณย่อมไม่ชอบ และอาจมีความโกรธแค้น แต่ความโกรธแค้นนั้นก็เปรียบเหมือนไฟที่ไหม้อยู่ภายในใจ การอภัยไม่ใช่การทำไปเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อคนที่ทำผิดกับคุณ แต่เป็นการอภัยเพื่อดับไฟที่อยู่ในใจคุณต่างหากค่ะ คิดเสียว่าใครที่ทำไม่ดี ก็ย่อมต้องได้รับผลของการกระทำในสักวัน ส่วนคุณจงอย่าเก็บความแค้นเข้ามาไว้ในใจเลยค่ะ ปล่อยไปเพื่อให้ใจเราสงบจะดีเสียกว่า การให้อภัยอาจเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่หากคุณฝึกการให้อภัยเป็นแล้ว คุณจะพบกับความสุขในชีวิตอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ วิธีที่ ยี่สิบสอง คือการนอนหลับให้เพียงพอ การพักผ่อนนอนหลับเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากสำหรับชีวิต แต่ด้วยภาระและหน้าที่การงานทำให้หลายคนมักมีปัญหาเรื่องการนอน ไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่หลับ นอนไม่เป็นเวลา หรือมีภาวะนอนหลับไม่สนิท ทำให้ร่างกายไม่ได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ดังนั้นการปรับปรุงคุณภาพการนอน จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวค่ะ หากใครที่มีปัญหาในการนอน ขอให้คุณลองปรับกิจกรรมในชีวิต เพื่อให้มีเวลาเข้านอนที่ตรงเวลาและตื่นตรงเวลา และไม่ควรรับประทานอาหารเป็นเวลาอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงก่อนการเข้านอน นอกจากนี้การออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยให้คุณเพิ่มคุณภาพของการนอนได้นะคะ วิธีที่ ยี่สิบสาม การไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่ทำลายความมั่นใจและความพึงพอใจในตัวเองค่ะ จงเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใครๆ เพราะเราต่างมีข้อดีกันคนละแบบ จงยอมรับในตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น คุณสามารถมองบุคคลที่ประสบความสำเร็จ หรือมีบางอย่างที่คุณไม่มี เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จเช่นเขาได้ค่ะ แต่อย่าเปรียบเทียบ เพราะการเปรียบเทียบมักนำไปสู่ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจและความอิจฉาริษยา ซึ่งทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าที่เรามีอยู่นั่นเองค่ะ และวิธีสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ก็คือ การกำจัดจุดอ่อนในตัวคุณ จุดอ่อนหรือ weakness เป็นสิ่งที่เรามักไม่รู้ว่ามีอยู่ในตัวเราเอง หากเราสามารถระบุว่าข้อใดคือจุดอ่อนในตัวคุณ จะทำให้คุณรู้ว่าต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรค่ะ ตัวอย่างของจุดอ่อน เช่น เป็นคนขี้สงสารจนเกินไป จนอาจทำให้โดนเอาเปรียบจากผู้คนรอบข้างได้ ถ้าหากคุณมีจุดอ่อนข้อนี้ คุณควรมองโลกตามความเป็นจริง ไม่สงสารใครจนเกินเหตุ หรือช่วยผู้อื่นจนตัวเองต้องเดือดร้อน จุดอ่อนในบางคนคือความใจร้อน จนอาจทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกับผู้อื่นได้ง่าย คุณควรปรับให้ตัวเองมีสติ ไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยการฝึกฝนค่ะ แต่ถ้าหากคุณทำได้ จะทำให้คุณเติบโต และเป็นคนที่มีคุณภาพอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ และนี่ก็คืออีก หก วิธีในการพัฒนาตนเองสำหรับ อี พี นี้นะคะ และเรายังมีอีก สิบสอง วิธีในการพัฒนาตนเองรออยู่ หากใครที่ชื่นชอบก็กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านมากที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ดิฉันขอให้คุณมีความสุขกับการพัฒนาตนเองให้เป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมค่ะ ว่าหากชีวิตต้องพบเจอกับปัญหาใดๆก็ตาม ขอให้คุณเชื่อเหมือนกับที่ดิฉันเชื่อนะคะ ว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ โชคดีค่ะ